คือข้อมูลตอนนี้เราพบว่ามันมีประมาณนะประมาณ 10% ของคนที่เป็นโควิดเนี่ยติดเชื้ออื่นอยู่ด้วย 10% ใน 10% นั่นน่ะส่วนใหญ่ก็เป็นไวรัส ซึ่งไวรัสตัวที่เด่นที่สุดก็คือไข้หวัดใหญ่ทั้ง A และ B เฉลี่ยก็มีคนประมาณสัก 3% ของโควิด-19 ติดเชื้อโควิด-19 มีไข้หวัดใหญ่อยู่ด้วยประมาณ 3% ประมาณนี้นะแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับฤดูกาลนะสมมติโควิดมันเป็นทั้งปีตอนนี้แต่ว่าเมื่อเราเข้าสู่หน้าฝนซึ่งเป็นฤดูที่มีไข้หวัดใหญ่ระบาดแล้วเราถอดหน้ากากโอกาส 3% นี้ก็จะเพิ่มขึ้นอีก นะทีนี้จากข้อมูลเนี่ยเขาพบว่านะ ถ้าเทียบกันระหว่างการติด2ตัวกับการติดตัวเดียวชัดเจนนะโควิดติดพร้อมกันกับไข้หวัดใหญ่เนี่ย คนไข้รุนแรง เป็นปอดบวมนอนไอซียูเสียชีวิตเนี่ยมากกว่ากลุ่มที่ติดแต่โรคนะครับ2ตัวเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นทางง่ายตอนนี้เราชอบพูดประมาณ 3% ของเป็นโควิดจะมีไข้หวัดใหญ่ด้วยแต่พวกนี้ก็จะรุนแรงกว่าคนที่ติดโควิดอย่างเดียวหรือไข้หวัดใหญ่อย่างเดียว นะแต่ความรู้นี้เป็นความรู้ที่เกิดขึ้นตอนที่โควิดวัคซีนฉีดไม่เยอะ ในอนาคตเมื่อโควิดวัคซีนฉีดมากๆหรืออย่างที่อาจารย์ทวีว่าไวรัสเนี่ยอ่อนตัวลงนะข้อมูลนี้ก็อาจจะเปลี่ยนไปแต่ถ้าทุกวันนี้เราพบว่าถ้าติดร่วมกันเนี่ยแย่กว่าการติดตัวเดียวแน่
จะติดโควิดก็แย่แล้วนะครับอย่าให้ติดไข้หวัดใหญ่ซ้ำซ้อนมาอีกนะครับฉีดวัคซีนกันสักครับ ท้ายที่สุดผมขอบคุณ
อาจารย์ผมขออนุญาตเสริมนิดเดียวนะครับข้อมูลล่าสุดเนี่ยของประเทศไทยเราเนี่ยนะครับในหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
เชิญครับ
พบว่าเชื้อไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันลดลงก็จริง แต่ที่สามารถ ตรวจหาเชื้อได้เนี่ย พบว่าทั้งหมดเป็น H3N2 ซึ่ง H3N2 เนี่ยเป็นตัวการที่ร้ายแรง เป็นตัวที่ร้ายแรงนะเมื่อเทียบกับตัว H1N1 นะครับเมื่อเทียบกับ B เนี่ยมันจะแรงกว่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยตอนนี้เนี่ย อันนี้เป็นข้อมูลจากกรมวิทย์นะพบว่า25สายพันธุ์ที่เจอในเดือน2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเป็น H3N2 ทั้งหมด แล้วก็เป็นสายพันธุ์เดียวกับ ที่อยู่ในวัคซีนที่กำลังออกมาพอดีเลย นะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันแมทช์กันตรงกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าวัคซีนมาก็รีบฉีด นะครับเก็บวัคซีนในตู้เย็นไม่ได้ ต้องเก็บวัคซีนในแข็งถึงจะได้ผล
ฉะนั้นกลัวโควิดได้ แต่ก็อย่าประมาทไข้หวัดใหญ่ด้วยนะครับน่าจะเป็นคำสำคัญที่อาจารย์ทวีกับอาจารย์ธีรพงศ์ได้ทำให้เราเห็นภาพในวันนี้และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราเลือกตั้งหัวข้อนี้ครับไขปัญหาไข้หวัดใหญ่ในยุคโควิด-19